ความขัดแย้งของบิ๊กตำรวจนะคะก็มีให้ติดตามกันรายวันละค่ะเมื่อวานนี้มติกตรออกมาเนี่ยสิบสองต่อศูนย์นะคะก็คือว่าเห็นชอบคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กนั้นออกจากราชการไว้ก่อนอ้าวพอเป็นแบบนี้ปั๊บบิ๊กโจ๊กก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องทั้งนายกฟ้องทั้งกตรยกชุดทั้งสิบสองคนเลยนั่นแหละแล้วก็ที่นายกเคยบอกนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมก็แค่วาทกรรมเพราะว่าการกระทำไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ
ครับ ครับ
อ้าวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กออกมาตอบโต้มติกตรชุดใหญ่ซึ่งลงมติ สิบสองต่อศูนย์ เห็นชอบคำสั่งให้ตัวของเขานั้นออกจากราชการเป็นไปตามด้วยกฎหมายแล้วนะคะ ตามที่คณะอนุกรรมการวินัยกตรได้ลงความเห็นก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรอ่ะบิ๊กโจ๊กว่าแบบนั้นอนุกตรก็ล้วนแต่เป็นตำรวจใครจะไปกล้าลงมติว่าผู้บังคับบัญชาผิดอ่ะตั้งข้อสังเกต
ครับ อืม ครับ
แต่ว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอผลวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการอีกนะคะซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่ายังเชื่อมั่นว่าจะให้ความเป็นธรรม
ครับ
บิ๊กโจ๊กบอกด้วยค่ะว่าหนังสือ คือนายกเคยทำหนังสือส่งมาให้นะคะแล้วบอกว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั้นชอบด้วยกฎหมายแล้วแต่ก็กลับไม่นำความขึ้นกราบบังคมทูลแล้วยังโยนให้กฤษฎาตีความกฤษฎีกาตีความแต่ก็ไม่คัดค้านอีกในที่ประชุมกตรอ้าวเมื่อเป็นแบบนี้บิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมฟ้องท่านนายกรวมถึงกตรทั้งคณะสิบสองคนในสัปดาห์หน้าที่นายกบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมก็เป็นเพียงวาทกรรมเพราะว่าในทางปฏิบัติมันไม่ใช่ค่ะ
ครับ
ข้อกฎหมายมันไปไม่ได้อะนะครับแต่ก็พยายามตะแบงไปอยู่นั่นแหละนะครับก็คือว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองส่วนท่านนายกท่านก็ไม่เข้าใจข้อกฎหมายท่านก็งงท่านผู้บอกให้ความเป็นธรรมแต่การปฏิบัติมันไม่ใช่อันนี้มันคือเป็นวาทกรรมคือถ้าท่านบอกว่าท่านให้ความเป็นธรรมกับผมอ้าวแล้วท่านไปนั่งในประธานกตรเนี่ยทำไมท่านไม่คัดค้านล่ะทำไมท่านไม่พูดในที่ประชุมว่าคำสั่งมันไม่สมบูรณ์ ทำไมท่านไปรับรองมติล่ะทำไมผมถูกรังแกมาทั้งชีวิต ถามว่าวันนี้นะถ้าผมเหลือปีเดียวเนี่ยไม่มีใครมารังแกผมหรอกแต่บังเอิญว่ามันเหลือหลายปีแล้วมันดันอาวุโสหนึ่งแค่นั้นแหละมันมีเรื่องเดียว
โอ้วันนี้คือบิ๊กโจ๊กนี่ให้สัมภาษณ์คือเดือดนะและยาวด้วย
ครับ เอาสรุปง่ายๆคือฟ้องหมดเลย
ค่ะ
ฟ้องทั้งหมดแล้วฟ้องไปเรื่อยๆ โอ้โห
ค่ะหนึ่งในนั้นน่ะที่จะต้องโดนแล้วล่ะก็คือนายกเศรษฐานะคะซึ่งนักข่าวเองก็ไปถามนายเศรษฐาทวีสินเหมือนกันว่ากังวลหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจจะโดนบิ๊กโจ๊กฟ้องผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนายกตอบเลยบอกว่าก็กังวลทุกเรื่องนะเพราะสื่อก็ถามทุกวันแต่อย่างที่เคยบอกว่ายังไงก็ยึดตามกฎหมายไตร่ตรองดีแล้วและย้ำเลยนะคะว่าให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กโจ๊กส่วนเรื่องการทูลเกล้าคงพักไปก่อนเพราะเจ้าตัวไปยื่นกับทางคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมไว้รอให้มีมติชัดเจนแล้วค่อยมาว่ากันอีกประมาณสามสิบวันก็น่าจะรู้ผลค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเราให้ความเป็นธรรมกับท่านทางทางท่านพลตำรวจสุรเชษฐ์ว่า ในขณะที่ มีเรื่องร้องเรียนมานี้ก็มีเรื่องท่านเองท่านก็ไปร้องเรียนกับคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ นะครับซึ่งอีกประมาณสามสิบวันก็น่าจะตัดสินได้แล้วเพราะฉะนั้นผมถือว่าเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกันในคณะกรรมการกตรแล้วนะครับว่าเรื่องของการทูลเกล้าก็คง ก็คงพักไปก่อนนะครับจนกระทั่งทางทางคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมมีมติมาชัดเจน
ในห้องประชุมมันต้องมีทั้งหมด สิบหก คนถูกไหม แต่มติเมื่อวานก็คือ
ค่ะ
สิบสองต่อศูนย์ มันต้องมีคนไม่ลงมติ หนึ่งในนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็คือบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหนึ่งในกตรที่ไม่ได้ลงคะแนนโหวตเพราะว่าเป็นคนเซ็นคำสั่ง มีส่วนได้ส่วนเสีย นักข่าวก็ไปเจอท่านหนักใจไหม ท่านบอกไม่หนักใจนะทำไปด้วยความสุจริต ไม่ได้คิดขัดแข้งขัดขากับบิ๊กโจ๊ก แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านบอกก็คือแหมรู้สึกไม่สบายใจภาพลักษณ์ความขัดแย้งภายในองค์กรมากกว่า
ค่ะ
ส่วนบิ๊กโจ๊กจะฟ้องกลับมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ทำได้นะ ทีนี้มันมีข่าวลือว่า ท่าน บิ๊กต่ายครับนี่วันนี้นักข่าวถาม
ค่ะ
ได้ข่าวว่าถูกทาบทามไปเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ท่านได้ยินข่าวนี้ไหมวันนี้ท่านบอกไม่เคยถูกทาบทามท่านขอเกษียณอายุในฐานะข้าราชการตำรวจ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือท่านพูดทำนองว่าต่อให้มาทาบทามอ่ะ
อ่า
ก็ว่าไม่ไปนะเพราะว่ารักในอาชีพตำรวจ
ไม่ไป ถูกไหมแต่ทีนี้ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมมันมีข่าวลือว่าบิ๊กต่อจะลาออกก็คือท่านผบตรจะลาออกเนี่ยคุณผู้
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ค่ะ
ชมครับท่านกิตรัตน์เคยได้ยินข่าวนี้ไหมไปฟังท่านตอบครับ
ทุกอย่างเนี่ยเรา ได้ดำเนินการโดยปราศจากอคติ ผมได้ทำด้วยความสุจริตใจ การที่ผมถูกกล่าวหาว่าจะไปสกัดแข้งสกัดขาของท่านรองผบ.ในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ย ผมเรียนแล้วว่าผมทำด้วยความสุจริตผมจึงไม่ได้มีความคิดอะไรเช่นนั้น ไม่มีความดีใจไม่มีความเสียใจ นะครับแต่ว่า ผลการพิจารณาเป็นไปตามเหตุผล
เออท่านก็ตอบแบบนิ่มๆมีคนถามนะและเห็นเมื่อวานตอนจะมาประชุมเห็นนายกเหมือนกับว่าตบบ่าตบไหล่เอ๊ะปลอบใจให้กำลังใจอะไรหรือเปล่านะคะท่านกิตรัตน์ก็บอกว่าก็ทักทายตามปกติเพราะว่าตอนเป็นรักษาการผบตรก็ร่วมงานกับนายกบ่อยนะ
นี่แหละฮะ ตอบแบบนิ่มๆ อ่าตบบ่า ถูกต้อง